สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆนะครับอ่าก็เป็นพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับนี่เหรียญนี้นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับห้าสิบปีถนนศรีวิชัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนื้อทองแดงลมน้ำตาลสวยๆนะครับหลังตาภปรเหรียญดีพิธีใหญ่นะครับแล้วก็ปีลึกด้วยนะครับอ่าเป็นเหรียญครูบายุคก่อนปี สองห้าสามศูนย์ นะปี สองเจ็ด แต่ดูสภาพแบบเนี้ย เห็นไหมเหรียญจะทรงเป็นคล้ายๆแอ่งกระทะนะครับ อ่าด้านหน้าก็จะอ่าเป็นพิมพ์ครูบาศรีวิชัยครึ่งองค์นะครับอ่าเป็นพิมพ์คล้ายๆรุ่นแรกนะอ่าพิมพ์รูปเหมือนครูบาแบบเนี้ยนะครับ อ่า สวยคลาสสิกนะครับสวยเดิมแล้วก็ปลุกเสกใหญ่นะครับปลุกเสกหมู่นะครับโดยอ่าเกจิสายเหนือนะครับสายครูบานะครับมาร่วมปลุกเสกเพียบเลยนะครับ เดิมๆนะครับเผื่อใครสนใจนะอ่าเหรียญดีปีลึกแล้วก็ได้ตาพระราชทานนะครับจากในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับตาภปรไว้ด้านหลังนะครับ นี่เดิมๆเลย อ่าเหรียญนี้ใครสนใจนะเหรียญเหรียญนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเพราะว่าจะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กอ่าเหรียญที่แบ่งปันเพื่อนๆองค์ตามในคลิปนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ อ่าผมเปิดไว้สองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับลูกค้าใหม่ก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียด ไอ ดี ไลน์ติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับองค์ตามในคลิปเลยนะครับครูบาศรีวิชัยปีสองเจ็ดนี้องค์นี้เลยนะครับดูความสวยเห็นไหมผิวเดิมมากนะครับ เนี่ยใบหน้าหลวงพ่อคมชัด เส้นตาแบบนี้เห็นไหมจมูกโด่งนะครับ นี่เห็นไหมตามพื้นเหรียญ ตึงมากนะครับเห็นไหมเห็นเส้นขนแมวลางๆนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเรียวเล็กแล้วก็คม เห็นไหมครับว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยแบบนี้ เห็นไหมครับเส้นขนแมวตามพื้นเหรียญแบบนี้เห็นไหม นี่รายละเอียดแบบนี้ เดิมมากนะครับสองเจ็ดศูนย์รวมส่งนะครับก็ตกค่าพาแค่สองร้อยยี่สิบนะครับค่าจัดส่งห้าสิบบาท อ่าแบบนี้ไปเลี่ยมได้นะครับสายเหนือนะ อ่าสายครูบาศรีวิชัยเผื่อใครสนใจนะครับข้างล่างก็กำกับอ่าปีนะครับสองห้าสองเจ็ดนะครับ อ่านี่เราดูลายเส้นริ้วจีวรแบบนี้เห็นไหม ผิวคมคมผิวเดิมๆ อ่าด้านหลังก็เป็นตาพระราชทานนะครับตาภปร แล้วก็ล้อมด้วยอักขระยันต์นะครับ นี่ อ่าเห็นไหม ตาพระราชทานนี่นูนเด่นนะครับตาภปร เนี่ยดูตัวอุแบบนี้คมคม สวยคลาสสิกดีนะครับ นี่แล้วปั๊มไหลเห็นไหมครับ นี่ เดิมๆอ่า เห็นไหมเส้นกระจายเส้นไหล นี่ สวยๆนะครับหูเหรียญก็เจาะเจาะไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ปิ้นเยอะนะลักษณะการปิ้นขอบก็ตัดฉีกปกตินะครับ เนี่ยเรามีรอยลั่นแบบเนี้ยเดิมๆดี อ่าสองเจ็ดศูนย์รวมส่งนะครับองค์นี้ เหรียญครูบานะครับ อ่าเดิมๆเลยปีสองเจ็ด ห้าสิบปีถนนศรีวิชัยนะครับแล้วก็จะมีอ่าเหรียญกฐินวัดพระเชตุพนนะครับ อ่าเหรียญสมเด็จพระสังฆราชกระไหลทองสวยๆนะครับ สวยเดิมนะครับสวยเดิมเลยปีหนึ่งหกนะครับ อ่าเหรียญกระไหลทองสมเด็จพระสังฆราชปีหนึ่งหกเหรียญนี้เปิดไว้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อ่าสวยเดิมเหมือนกันนะครับเหรียญดีปีลึกนะปีหนึ่งหก อ่านี่หนึ่งแปดศูนย์นะครับ อ่าแล้วก็เป็นงานใหญ่นะครับงานกฐิน ออกแบบเรียบง่ายดีนะครับเหรียญทรงไข่มีหูในตัวแบบเนี้ยด้านหลังก็เป็นตาฉัตรแล้วก็เขียนที่ระลึกในงานกฐินนะครับ อ่าเรียบง่ายปีลึกปีหนึ่งหกเปิดไว้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่ง นะครับ นี่แล้วก็มีเหรียญอ่า เนี่ยพระศาสนาโสพลพานะครับ วัดราชบพิตรนะครับ รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเหรียญรุ่นนี้เล่นเป็นปู่แหวนนะครับปู่แหวนปลุกเสกนะ ถ้าพลิกมาด้านหลังจะเขียนหลวงปู่แหวนสุจินโน แผ่เมตตานะครับ รุ่นนี้ศิษย์ศิษย์สร้างนะครับคณะศิษย์สร้างบูชาคุณนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ ด้านหน้าก็ใช้เป็นพิมพ์หลวงพ่อหันข้างแบบนี้ เนื้อทองแดงลมน้ำตาลเดิมๆนะครับเห็นไหม นี่ คลาสสิกดีนะครับ พระศาสนาโสพลพา เหรียญนี้เปิดไว้สองร้อยยี่สิบนะครับปีสองหนึ่งนะครับหลวงปู่แหวนปลุกเสกหลังยันห้า สวยเดิมคลาสสิก นะครับลาภผลพูนทวีแบบเนี้ย วัดราชบพิตรนะเหรียญนี้ นะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรรุ่นแรกนะครับกำกับไว้ที่หลังเหรียญแล้วรายละเอียดแต่งกนก สวยงามนะครับคมชัดแบบนี้ สวยเดิมนะครับเหรียญดีผ่านการปลุกเสกนะครับจากหลวงปู่แหวน เผื่อใครสนใจนะครับ สองสองศูนย์นะครับ นี่ก็หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับครูบาศรีวิชัยก็สองเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนกฐิน วัดพระเชตุพนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบราคาเบาๆเลยนะครับ แล้วก็มีพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณ เจริญพรล่างแปดสิบเก้าปี นะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดง ทองแดงลมดำนะเลี่ยมปิดหลัง มีจานนะครับองค์นี้มีจาน เลี่ยมปิดหลังตอกโค้ดชัดเจนนะครับ ถ้าดูเดี๋ยว เลี่ยมจะเลี่ยมเก่าเลยส่องยากๆนะครับเห็นไหมตามพื้นเหรียญนี่จะมีจานมืออยู่ เห็นไหมครับเนี่ยจะมีจานมือพิเศษนะมีจานมือสภาพยังสวยอยู่นะครับเผื่อใครอยากได้ไปเลี่ยมใหม่นะจะเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์นะครับ นี่ ปลุกเสกสามวาระนะนี่ นี่ อ่านั่งเต็มองค์สวยเดิม มีโค้ดเก้าใบโพตรงหูด้วยนะครับรุ่นนี้จะมีหลายโค้ดเหมือนกันนะครับอ่าองค์นี้เปิดไว้สองร้อยเจ็ดสิบราคาเบาๆเลยนะครับหลวงพ่อคูณอ่าถ้ายังอยู่เดี๋ยวหาเวลาแกะนะครับเดี๋ยวแกะออกจากกรอบ ลงกล้องให้เพื่อนชมใหม่อีกรอบนะครับก็หยิบมาให้เพื่อนๆชมคร่าวๆนะครับเผื่อใครสนใจหลวงพ่อคูณก็แบ่งแค่สองร้อยเจ็ดสิบนะครับสวยดีคลาสสิกดีทันหลวงพ่อปลุกเสกสามวาระด้วยอ่าโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องนะครับราคาหลักร้อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆที่สนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ